สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวลัคนาราศีพฤษภเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไปและได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาราศีพฤษภ เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาดูกันว่าในเดือนกันยายนนี้นะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ จะมีเรื่องราวอะไรเพิ่มขึ้นบ้างนะคะ ในเดือนนี้นะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ดาวประจำตัวคุณเข้าสู่ในเรือนหก ของคุณ นะคะ ซึ่งเป็นเรือนเกี่ยวกับการงานและสุขภาพ ของคุณเองนะคะ ดังนั้นแล้วในเรื่องเกี่ยวกับการงาน ของคุณบอกได้ว่าคุณจะได้รับโชคดี ในเรื่องงานได้รับงานใหม่ๆ ได้รับผลตอบแทนในสิ่งที่คุณหวังไว้นะคะ ในเรื่องสุขภาพนั้นก็ต้องระวังในเรื่องเกี่ยวกับความอ้วน ความ อยาก กินของอร่อยๆจนทำให้เกิดน้ำตาลในเลือดสูงได้ด้วยนะคะ ด้วยความที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย จริงๆแล้วคุณน่ะเป็นคนที่ชอบกินอะไรอร่อยๆ ชอบกินอาหารที่ดูดี ชอบกิน ชอบ อะไรที่ หน้าตาสวยงามอะนะคะ ด้วยความที่ คนราศีพฤษภเนี่ยจะยึดในเรื่องเกี่ยวกับ วัตถุและเรื่องเงินเป็นหลักเนาะ ดังนั้นแล้วอ่ะ ถ้าอะไรที่หน้าตาดูน่ากิน อะไรที่หน้าตาดูสวยงาม คุณมักจะชอบซื้อสะสมเก็บไว้นะคะ โดยเฉพาะของมีค่าทั้งหลาย ดังนั้นก็เลยจะบอกได้ว่าในเดือนนี้ พอดาวประจำตัวคุณเข้าอยู่ในเดือนสุขภาพกับเรื่องงานของคุณแล้วเนี่ย คุณจะได้รับโอกาสที่มันมากมาย ในงานประจำนะคะ และดังนั้นในเรื่องสุขภาพก็อย่างที่บอกคุณจะยิ่งอ้วนขึ้นได้ไวมากขึ้นกว่าเดิม ก็ขอให้ควบคุม ตัวเองให้ดีนะคะ เรามาดูกันว่าในเดือนนี้นะ ไพ่ทาโร่ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีพฤษภกันบ้างนะคะ ในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภในเรื่องการงานบอกได้ว่าจะ มีเรื่องราวให้หงุดหงิดใจนะคะ และรับภาระ ที่คุณจะต้องเข้ามาดูแล เยอะมากเนาะ จนคุณเนี่ยรู้สึกได้ว่าคุณเหนื่อยล้า คุณเครียด คุณวิตกกังวล ระวังนะคะ จะเกิดเส้นเลือดในสมองตีบหรือแตกได้นะ จากความเครียดในการโหมทำงานหนักของคุณแบบนี้นะ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่บอกได้ว่าทุ่มเทจริงจังในเรื่องงานและผลลัพธ์ที่ได้กลับมามากนะคะ ก็ขอให้ปล่อยวางด้วยเนาะ งานในครั้งนี้นะคะ ต้องขออาศัยความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงาน จากคนรัก จากคนที่คุณรู้จักนะคะ ต้องใช้ connection ที่คุณมีอ่ะ ให้เยอะ เพราะว่า ถ้าคุณไม่ใช้นะคะ งานของคุณ มันจะไม่สำเร็จนะ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่บาดเจ็บในแบบนี้เนาะ คุณก็จะระแวงในทุกอย่างนะคะ อย่ายึดติดในเรื่องงานไม่ได้หมายความว่าคุณทำงานเยอะทำงานหนักแล้ว คุณจะเป็นคนที่ดูทุ่มเทและประสบความสำเร็จในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ มันไม่ใช่ ดังนั้นแล้ว แบ่งงานให้ดีค่ะ ขอความช่วยเหลือใครได้หรือไม่ใช่หน้าที่ของคุณ คุณก็ ตอบปฏิเสธเขาไปนะคะ ด้วยความที่คุณ เป็นราศีธาตุดินเนี่ย ชาวพฤษภก็จะเป็นคนที่ไม่ได้ พูดมาก ขนาดนั้นนะคะ เพราะคุณจะอาศัยเก็บ ข้อมูลของคุณมากกว่า อีกอย่าง คุณน่ะจะเป็นคนที่ แสดงออกแบบหวานๆนะไม่ค่อยเป็นนะคะ เพราะความที่เป็นคนธาตุดินเนาะ คุณก็จะแบบ อาศัยทุ่มเทในการ ดูแลรักษา คนที่คุณรัก เรียกว่าแสดงออกทางการกระทำมากกว่าคำพูดอะค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ถ้าเกิดอมพนามมากไปหรือเงียบมากเกินไปเนี่ย มันจะไม่มีใครรู้ความคิดและจิตใจของคุณ แล้วพอคุณมองว่าทำไมไม่มีใครช่วยคุณเลย ทำไม ทำไมไม่มีใคร เอ่ยปาก จะให้ ความช่วยเหลือคุณเลย มันก็ต้องอยู่ที่ว่าคุณเริ่มที่จะกล้าเอ่ยปากให้ ขอความช่วยเหลือจากเขาแล้วหรือยังนะคะ เพราะเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ ทุ่มเท เป็นคนที่จริงจัง เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ และเป็นคนที่เอาการเอางานมากๆ เรื่องแค่นี้เขาไม่มีใครรู้กับคุณหรอกว่าคุณน่ะทำไม่ไหว จนกว่าคุณจะเอ่ยปากนะคะ ก็ขอให้กล้าที่จะพูดออกไปนะคะ เดือนนี้บอกได้ว่า อะไรที่กำลังรออยู่นะ จะล่าช้า มันจะเกิดการล่าช้าและจะผิด หวังไม่ได้อย่างใจด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ดังนั้นแล้วก็ขอให้เตรียมแผนการรองรับ ไว้ให้ดี โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับ การติดต่อสื่อสาร นะคะ เอกสารสัญญา และในเรื่องเงิน มันจะไม่เป็นอย่างที่ใจนึกนะคะ ดังนั้นแล้ว ก็ขอให้มีแผนสองแผนสามแผนสี่ให้ดี ระวังความไม่รอบคอบของคุณนะคะ บางทีเผลอประมาทเลินเล่อเกินไป เพราะโดยปกติแล้วเนี่ย ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณจะค่อนข้างมีแผนของคุณที่เป๊ะเป๊ะเป๊ะตลอด แต่ในเดือนกันยายนเนี้ยคุณน่ะกลับรู้สึกว่าคุณ ขี้เกียจ คุณเริ่ม ด้วยความที่อย่างที่บอกเนาะ ดาวศุกร์เข้าในเรื่องเกี่ยวกับการงานของคุณ พอคุณรู้สึกสบายๆในเรื่องงานปุ๊บ คุณก็จะเริ่มขี้เกียจ คุณจะเริ่มปล่อยปละละเลย มันก็เลยทำให้คุณน่ะ หันมารู้ตัวอีกที อ้าว งานเยอะเกินไปทำไม่ทันแล้ว ดิวเดทของคุณวันนี้อย่างเงี้ย พรุ่งนี้ส่งคุณจะมาเห็นวันนี้ แล้วคุณจะทำไม่ทันจะทำให้เกิดเจ้านายดุ แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่รับผิดชอบงานไม่ดีได้นะคะ จะส่งผลนะเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของคุณด้วยนะคะ ในเรื่องการเงิน ก็บอกได้ว่า เดือนนี้นะคะ ขอให้ใช้จ่ายให้รอบคอบนะ เพราะว่าคุณมีภาระค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างที่คุณจะเจอแบบไม่คาดฝัน แล้วเงินเดือนเนี่ยจะเริ่ม ถูกล่าช้าออกไป ทำให้คุณน่ะ ได้รับค่าตอบแทนที่ตกลงกันไว้อะ นอกจากเรื่องงานประจำแล้วอะค่ะ เรื่องการดีลงานนอกหรือเป็นจ็อบเสริม คุณเป็นฟรีแลนซ์อย่างเงี้ย คุณจะเลื่อนถูกเลื่อนเงินออกไปนะคะ ในการจ่ายเนาะ ดังนั้นแล้วก็ขอให้ ประหยัดไว้ให้มากนะคะ แต่ถามว่ามาไหม มาแหละ แต่อาจจะช้าไปประมาณเดือนนึงนะคะ หากคุณ อยู่ในที่ตรงไหนแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ คุณก็ ตัดใจแล้วก็เปลี่ยนงานออกไปนะคะ คุณจะไปในที่ที่ได้เงินเดือนที่มันดีกว่าเดิมเนาะ อย่ายึดติดเลยนะคะ ในเรื่องเงินอย่างที่บอกเนาะ คุณจะรู้สึกผิดหวังแล้วเนี่ย แต่คุณก็สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ จากความสามารถของคุณโดยการที่คุณออกไปติดต่อสื่อสารทางสื่อออนไลน์โซเชียล ใช้ความน่ารักให้เป็นประโยชน์ขายสินค้าขนมขบเคี้ยว หรือของที่ตามเทรนด์สามารถทำได้เลยนะคะ ใช้เครือข่ายให้เป็นประโยชน์นะ ขายจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ของคุณได้ด้วยนะคะ ก็ได้มาแล้วก็ขอให้บริหารการเงินให้ดีๆ เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถอุดรูรั่วของคุณได้นะ แล้วคุณจะรู้สึกผิดหวังว่าทำไมเงินถึงได้ไม่เต็มที่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยคาดหวังไว้ว่าจะเยอะแต่ผลตอบแทนมาจริงๆมันน้อยกว่าที่คิด นะคะ บริหารให้ดี ในเรื่องสุขภาพนะคะ อย่างที่บอกระวังในเรื่องความเครียด เลือดเกี่ยวกับหลอดเลือดในสมอง เรื่องเกี่ยวกับบาดแผลจากการเดินทาง สะดุดหกล้ม เพราะคุณไม่มองทาง เหม่อลอยมัวแต่เครียดมัวแต่คิด พักผ่อนไม่พอ จนทำให้เกิดอาการวูบได้นะคะ ดังนั้นแล้วก็ขอให้ดูแลสุขภาพของคุณให้ดี ลดในเรื่องเกี่ยวกับขนมขบเคี้ยว และเดินเหินให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ในเรื่องความรัก คนโสดของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้ เดือนกันยายนนี้คุณยังผิดหวังกับรักครั้งเก่า คุณยังมีบาดแผลเดิมอยู่นะคะ ทำให้ในตอนนี้บอกได้เลยว่าคุณน่ะไม่ได้สนใจ คนใหม่ที่เข้ามา เพราะว่าคุณยังรอคอยคนเก่าให้กลับมาอยู่นะคะ ก็ขอให้ใช้เวลาทำใจและคิดทบทวนให้ดีๆ ว่าคนที่คุณรออยู่ เขาเหมาะสมคู่ควรกับคุณไหม คุ้มค่าแก่การรอคอยของคุณไหมนะคะ มันต้องใช้เวลาแหละเข้าใจ ดังนั้นแล้วเนี่ย ก็ ขอให้คุณพิจารณาให้ดี ถ้าเกิดเขาคิดนอกใจคุณไปมีคนใหม่ได้ แสดงว่า คนคนนี้ เขา ไม่ได้พร้อมที่จะหยุดอยู่ที่คุณจริงๆนะคะ ส่วนใคร ที่มีคู่แล้ว นะคะ ในเดือนนี้ระวังให้การมีปากเสียงซึ่งกันและกันนะคะ จากเรื่องที่เข้าใจผิด เล็กๆน้อยๆทำให้เกิดอาการหงุดหงิดใจกัน และมีอาการน้อยใจกันนะคะ ด้วยความที่ แฟนของคุณหรือคนรักของคุณเนี่ยมีเรื่องออกไปสังสรรค์กับหมู่เพื่อนหมู่คณะและต้องเดินทางไกล หรือออกไปติดต่องานในสถานที่ที่ไกล แล้วทำให้ไม่มีเวลาให้คุณ ดังนั้นแล้วคุณก็จะวิตกหวาดระแวงว่าเขาไปทำงานจริงหรือเปล่า หรือไปเจอใครไหม มีเรื่องอะไรที่ ทำให้คุณรู้สึกหวาดระแวงว่าเขาจะไปมีมือที่สามไปมีครอบครัวอยู่ที่อื่นนะคะ เพราะว่ามีคนรักเก่าหรือมีเด็กเข้ามาติดเขา หรือเธอทำให้คุณเกิดการหวาดระแวงและวิตกได้ ดังนั้นแล้วนะคะ ในเรื่องความรักนะ ขอให้ เปิดใจคุยกันให้ดีนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้มีใครก็ได้ แต่มันเกิดจากการคิดมากขี้ระแวงของคุณไปเองนะ เนี่ย เห็นไหมคะ แล้วยังมีเรื่องแนวความคิดตอนนี้ที่คุณรู้สึกได้ว่าความคิดของคุณเนี่ยมัน ซีเรียสจริงจังและยังมอง ระแวงโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะ พอไพ่มันมาบวกกันแล้วเนี่ย เผลอๆคุณจะเป็นคนที่อารมณ์โมโหร้ายขึ้นมาจากที่โดยปกติคุณไม่เคยเป็น นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ดังนั้นแล้วก็ขอให้คุยกันด้วย ดีเนาะ อย่าใจร้อนนะคะ อย่าให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลของคุณ ด้วยความที่ลัคนาราศีพฤษภอะเห็นเงียบๆ ไม่ค่อยพูดนะคะ แต่บทที่จะหึง คุณหึงแรง คุณหวงแรงนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักของคุณ หวงของของคุณ ไม่ชอบให้ใครมายุ่งหรือมาเกาะแกะคนของคุณ ดังนั้นก็ระวังการแสดงออกของคุณด้วยเนาะ ส่วนคนที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ บอกได้ว่าบทเรียนจากความรักครั้งเก่าของคุณที่ผ่านมาในอดีต มันยังทำให้คุณน่ะไม่สามารถที่จะเปิดใจและตัดสินใจเลือกรับใครเข้ามา หรือตัดสินใจคบกับใครได้นะคะ ยังอยากจะสนุกสนุกเล่นๆกับคนเหล่านี้ไปก่อนเนาะ ดังนั้นก็ขอให้ศึกษากันให้ดีๆนะคะ หากยังไม่เจอคนที่ใช่คุณอยู่เป็นโสดแล้วคุณรู้สึกสบายใจ ยังจะดีเสียกว่านะคะ ในความรักครั้งเก่าถ้าคุณเกิดเอาเขาไปเปรียบเทียบกับคน คนเก่า คนใหม่ของคุณที่คุณกำลังคุยแล้วคุณเอาไปเปรียบเทียบกับคนเก่า มันก็จะทำให้เขารู้สึกน้อยใจได้ด้วยเหมือนกันนะ ดังนั้นแล้ว ขอให้คุณมีสติในการเลือกและเจอคนรักที่ดีนะคะ เชื่อเถอะค่ะว่าคุณมี ความคุ้มค่าและคู่ควรที่จะเจอความรักที่ดี ความรักใหม่ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนความรักเก่าที่ผ่านมาในอดีตนะคะ เรียนรู้จากบทเรียนในอดีตและ ทำให้ความรักใหม่ของคุณดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ เรามาดูกันว่าเหล่านางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะบอกอะไรชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกันยายนนี้บ้างนะคะ ขอให้เชื่อมั่นใน ตัวเองในจิตวิญญาณของคุณ แล้วก็นำสิ่งที่รู้สึกวิตกกังวลทั้งหลายนะคะ ในตัวเองเนี่ยออกมาฝากไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนที่คุณ นับถือนะคะ เห็นไหมคะไพ่เขาบอกว่าคุณยังหวาดระแวงในเรื่องราวต่างๆอยู่นะ มันเป็นจุดเวลาที่ดีแล้วที่คุณจะนำ สิ่งของหรือความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยฝากไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณต้องการ และคุณนับถือนะ เดินมุ่งหน้าไปในทางที่คุณต้องการนะคะ แล้วจะทำให้คุณน่ะประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิม เนาะ ใบที่สองอ่ะ สนุกกับชีวิตนะคะเพราะไพ่บอกว่าเดือนนี้คุณเริ่มที่จะเริ่มสนุกกับชีวิตด้วยเหมือนกัน แต่คุณก็ยังมีความซีเรียสจริงจังมากขึ้นกว่าเดิม ยังอยู่ในตัวเองนะ เนี่ยไพ่ก็บอกว่าให้คุณน่ะเริ่มที่จะเล่นๆซีเรียสกับชีวิต น้อยลง แล้วก็ทำทุกอย่างในชีวิตให้สนุก ทำงานร่วมกันกับคนอื่น ขอความช่วยเหลือบ้าง ไม่จำเป็นต้องเป็นจะต้องแบบทุกอย่างในชีวิต perfect ตลอดสมบูรณ์แบบเสมอและดูดีตลอดเวลานะคะ มันจะทำให้คุณไม่เครียดและมีความสุขในทุกๆวันเลยเนาะ สุขภาพจิตดีอีกต่างหากนะคะ เห็นไหมคะ เด็ก ทำตัวให้เป็นเด็กนะ ความสุขแบบเด็กๆอะค่ะ นึกออกใช่ไหมคะ คือทำตัวใสๆ น่ารักน่ารัก เป็นคุณในแบบที่ดี เป็นคุณในแบบที่มีความสุข คุณอาจจะอยู่กับลูก คุณอาจจะอยู่กับ หลานๆ ในกลุ่มเด็กๆ ทั้งหลายจะช่วยทำให้คุณอะฟื้นฟูพลังงานของคุณได้ดีมากขึ้นเนาะ อีกอย่างนะคะ ถามจิตใจตัวเอง ในเรื่องเกี่ยวกับ สุขภาพการงานการเงินและความรัก ทำไมคุณถึงยังมีบาดแผลอยู่ ในเรื่องเหล่านี้ ทำไมคุณถึงยังเก็บเงินไม่ได้ ทำไมคุณถึงต้องทอดทิ้ง เงิน หรือ พอถึงเวลาจะมีรักแท้ที่ไรคุณเลือกที่จะทิ้งเขาไปทุกที ทำไมคุณถึงยังจะต้องหวาดระแวงในแบบนี้นะ ถามเด็กน้อยในตัวคุณเองให้ดี ลองย้อนมองกลับไปในวัยเด็กของคุณนะคะ ว่าคุณเคยเจอบาดแผลในเรื่องอะไรมานะ แล้วคุณจะได้รับรู้ว่าเพราะอะไรทำให้คุณเกิด เรื่องราวแบบนี้ขึ้นนะคะ เราก็มาดูกันว่า เหล่านางฟ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีพฤษภบ้างนะคะ อุ๊ย ขอโทษค่ะ โละ สิ่งของที่ไม่จำเป็นที่ไม่ใช้บริจาคออกไปนะคะ ให้กับคนที่ต้องการหรือผู้ที่ด้อยโอกาสมากกว่า เคลียร์พื้นที่ ในจิตใจ เคลียร์พื้นที่ในชีวิต เคลียร์พื้นที่ในบริเวณบ้าน ให้มัน โล่งโปร่งสบายนะคะ เคลียร์พื้นที่ในจิตใจก็คือ อะไรที่มันเป็นบาดแผลที่ไม่ดี อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีท็อกต่อความรู้สึกต่อชีวิตความคิดลบทั้งหลาย เคลียร์เขาออกไปนะคะ แล้วคุณจะมีพื้นที่ในการเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา เคลียร์พื้นที่ ในเรื่องเงินก็คือมองว่าตัวเองมีความสามารถในการเก็บเงิน เก็บออมให้ดีนะคะ จริงๆไพ่ก็บอกนะว่าให้คุณน่ะเคลียร์พื้นที่หน้าบ้านของอะไรที่ไม่ใช้ในส่วนกลางบ้านนะคะ ให้มันดี ให้มีระเบียบนะคะ หากไฟหน้ารถเสียหรือไฟหน้าบ้านเสียของในบ้านเกะกะไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ย คุณก็จัดการให้มันเป็นระเบียบซ่อมซะให้เรียบร้อย ฮวงจุ้ยในการเงินของคุณก็จะดี สุขภาพจิตสุขภาพใจของคุณก็จะดีด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นแล้วหมั่นทำเดือนละครั้ง แล้วคุณจะดีขึ้นนะคะ ใบที่สองนะคะ หลบหนีจากความวุ่นวายค่ะ หาแหล่งพักผ่อนธรรมชาติตัดขาดโลกภายนอกไปสักหนึ่งชั่วโมงวันสองวัน จากที่เคยติดมือถือดูโซเชียลตลอดเวลานะคะ วางมือถือลงนะ แล้วให้เวลาอยู่กับตัวเอง ให้เวลาอยู่กับธรรมชาติ ให้เวลาอยู่กับสิ่งที่คุณรัก แล้วจะทำให้คุณมีความสุขนะคะ ใบสุดท้าย ขอให้คุณน่ะปรับเปลี่ยนในเรื่องการกิน อะไรที่คุณเคยกินจากแต่ก่อนคุณอาจจะกินจังฟู้ดเยอะ กินอาหารฟาสต์ฟู้ดเยอะ ที่แบบว่าทำแป๊บๆเร็วๆ สารอาหาร energy ไม่ครบ ไม่ดี เนาะ มันจะส่งผลให้เกี่ยวกับระบบจิตใจและร่างกายคุณด้วยนะคะ หากคุณกินอาหารที่เป็นอาหารออร์แกนิก อาหารปรุงสุกใหม่ๆ อาหารทำเองที่มีสารอาหารได้ครบถ้วน มันก็จะยิ่งทำให้ตัวคุณมีพลังเพิ่มขึ้นทางด้านกายและด้านใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พลังจากภายในของตัวคุณเองที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ เหมือนคุณเติมน้ำมันให้ตัวเองอะค่ะ รถยนต์ก็เติมน้ำมันใช่ไหมในการกิน แต่คุณอะเป็นการเติมพลังให้ภายในร่างใจ ร่างกายของคุณเอง จิตใจของคุณเอง ให้มี energy ดีๆ สิ่งดีๆ เข้าไป ในการซ่อมแซมร่างกายและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเชื่อมั่นในตนเอง ปล่อยวางและหลุดพ้นจากเรื่องราวในอดีตที่คอยทำร้ายทำลายจิตใจคุณให้คุณเจอเรื่องราวที่ไม่ดีอยู่ในตอนนี้นะคะ ออกไปและเจอสิ่งดีๆเข้ามาใหม่ในชีวิต ขอให้ตั้งมั่นและสมอย่างใจปรารถนาที่คุณต้องการปลอดพ้นจากโควิดนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ